เออเออ ระวังนะมันกัดเอานะ เดี๋ยวนั้นเนี่ยมันมีชีวิตนะมันมีชีวิตนะนี่ ตลกว่ะติงตองแล้วเนี่ย ไหนไปดูใกล้ๆดิอะไร ไปดูสิอะไรไปเห่าอะไรไหน มาดูดิ มีอะไร ไหนอะ ไหนมันมีอะไรเห่าอะไรเนี่ย ตลกเหรอพาเพลิน ตลกละตลกละ อะไร มันมีอะไรวะมันก็รถที่ป่าพาเพลินถ่ายเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ไง ไปดูดิ หาชามนะเนี่ย หาชามหาชามมันอยู่หลังตู้ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก ไปนี่ดิไปดูซิมันอะไรเห่าทำไมได้ไม่ต้องกลัวไปอยู่ใกล้ๆดิ มันมีอะไรให้กลัวหรอมั่ว ออกมาออกมาจากตรงนั้นเลย ไปเก็บมะยมแล้วท่านผู้ชม พาเพลิน ได้มะม่วงหล่นมาแน่เลยนั่นน่ะ มาออกมาออกมา ออกมา ออกมาเลย ยัง ไปเลยไปไม่ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย งั้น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  ฮะ เอามา เอาทำอะไรไปไปทีนี้ป้าเขาลื้อรถน้อยแล้วนะไปเร็วไปดูดิป้าเขาลื้อรถพาเพลินแล้วนะ เอาเร็วๆมาดูดิป้าเขาลื้อแล้วนะเนี่ยรถพาเพลินน่ะทำไงอะ พังแล้วนะ ป้าเขาลื้อแล้วนะจะสนใจแต่ขอกินอย่างเดียวเว้ย เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวหรอ ป้าไม่ได้ป้าบอกไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้ว ทำไมไม่ได้กินข้าวหรอเมื่อเช้าอะ ฮะอุ้ยอุ้ยเสื้อเปอะ เหยียบน้ำมาโอ้โห หืมเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวแม่ไปชงกาแฟก่อน นะนะฝนตกด้วยเดี๋ยวขึ้นบ้านเลยนะ อ่ะไม่ไม่เห็นไม่เดินอย่างเดียวเลยอ่ะเดินไปสามกิโลแล้วป้า เดินสามกิโลแล้ว ฮะ เฮ้ยยังไงเนี่ยหยุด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 กัดมือเลยเริ่มอ้าวไม่เอาพาเพลินตีนเปียก